ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ขออำนวยอวยพร ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ คิด ปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมความปรารถนา ไม่เจ็บ ไม่จน ถึงคราวขัดสน ก็ขอให้มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ให้รู้จัก กตัญญู กตเวทีต่อผู้มีพระคุณ รู้คุณ ของประเทศชาติพระศาสนา และพระมหากษัตริย์ และบุญคุณครูบาอาจารย์ ผู้ที่เคย มีบุญคุณทั้งหลาย และขอให้อยู่ในหลักธรรม คำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไว้เป็นหลักปฏิบัติ คือให้เว้นจากความชั่ว ทำความดี ทำใจให้บริสุทธิ์ ให้รู้จักขยันหมั่นเพียร ท่านทั้งหลาย ก็จะได้มีความเจริญในชีวิตตลอดปีใหม่นี้ ในท้ายที่สุดนี้ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศล คุณงามความดี ที่ทุกคนทุกท่าน ได้บำเพ็ญมา จงมาปกป้องคุ้มครองให้ท่านทั้งหลาย จงปราศจากทุกโศกโรคภัย อุปสรรคอุปัทวันตรายทั้งหลาย และจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขภระ ปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดประสงค์จำนงหมายสิ่งใดที่ชอบ ประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงทุกประการ ทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร